สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Happy Fruity เกมที่ทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการปลูกผลไม้ โดยมีผลไม้หลากหลายชนิดให้คุณได้เลือกปลูก ไม่ว่าจะเป็นกล้วย ส้ม แอปเปิ้ล หรือว่าทุเรียน ปลูกง่าย ขายไว รับรายได้รวดเร็ว หากเราเลือกปลูกกล้วย เมื่อต้นกล้วยของเราออกผลผลิตให้พร้อมเก็บเกี่ยว คุณแค่ชวนเพื่อนของคุณมาซื้อกล้วย ยิ่งขายได้เร็ว คุณก็จะได้รับ voucher กลับคืนมาทันที มาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลยค่ะ เข้าสู่ civilimall แอปพลิเคชัน กรอกรหัสสมาชิกหรือเบอร์มือถือ และใส่รหัสผ่านของท่านให้เรียบร้อย จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูก ตรงคำว่าจำรหัสผ่าน และกดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่ม civilimall จากนั้นเลื่อนหน้าจอ และคลิกที่แบนเนอร์เกม Happy Fruity ขั้นตอนที่ 3 ระบบจะเข้าสู่หน้าแรกของเกม Happy Fruity โดยการเล่นเกม เพียงแค่กดปุ่มไอคอนซื้อผลไม้ที่อยู่ด้านบนซ้ายมือ เพื่อเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกผลไม้ ขั้นตอนที่ 4 เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการปลูก ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นเกม แนะนำให้เริ่มจากการปลูกกล้วยก่อนนะคะ กดปุ่มซื้อกล้วยได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ต้นกล้วยของคุณจะออกผลผลิต โดยมีทั้งหมด 6 หวี เพียงแค่คุณชวนเพื่อนของคุณมาซื้อกล้วย โดยถ้าคุณขายกล้วยได้ 1 หวี คุณจะได้รับ voucher 150 บาททันที ถ้าคุณขายกล้วยครบทั้ง 6 หวี จะได้รับ voucher ทั้งหมดเป็นเงิน 900 บาท โดยเกมจะหักไว้ 300 บาท เพื่อปลูกต้นกล้วยต้นต่อๆไปนะคะ ขั้นตอนที่ 6 สำหรับเพื่อนที่คุณชวนมาซื้อกล้วย เพียงแค่ล็อกอินเข้า civilimall แอปพลิเคชัน กดปุ่ม civilimall จากนั้นเลื่อนหน้าจอ และคลิกที่แบนเนอร์เกม Happy Fruity โดยการเล่นเกมเพียงแค่กดปุ่มไอคอนซื้อผลไม้ที่อยู่ด้านบนซ้ายมือ เพื่อเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์สำหรับปลูกกล้วย เพียงเท่านี้ เพื่อนของคุณก็จะมีต้นกล้วยเป็นของตนเอง และเพื่อนของคุณก็ได้ซื้อกล้วยจากต้นกล้วยของคุณอีกด้วย ขั้นตอนที่ 7 เมื่อเพื่อนของคุณซื้อกล้วยเรียบร้อยแล้ว กล้วยบนต้นกล้วยของคุณจะมีชื่อเพื่อนระบุไว้ค่ะ ผลไม้อื่นๆ วิธีการปลูกและซื้อขายก็เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับต้นส้ม เมื่อขายได้ 1 ผล คุณจะได้รับ voucher 500 บาททันที และถ้าขายหมด คุณจะได้รับ 3,000 voucher ทันที โดยทางเกมจะหัก voucher 1,000 บาท เพื่อปลูกต้นส้มต้นต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับต้นแอปเปิลเมื่อขายได้ 1 ผล คุณจะได้รับ voucher 1,500 บาททันที และถ้าขายหมดจะได้รับ 9,000 voucher ทันที โดยทางเกมจะหัก voucher 3,000 บาท เพื่อปลูกต้นแอปเปิลต้นต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับต้นทุเรียนเมื่อขายได้ 1 ผล คุณจะได้รับ voucher 3,000 บาททันที และถ้าขายหมดจะได้รับ 18,000 voucher ทันที โดยทางเกมจะหัก voucher 6,000 บาท เพื่อปลูกต้นทุเรียนต้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ โดยคุณแค่ซื้อเมล็ดพันธุ์เพียงครั้งแรกแค่ครั้งเดียว มาสนุกกับเกม Happy Fruity พร้อมรับ voucher กันดีกว่านะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นเกมกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ